ครับ สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายเรืออากาศสรวีจิรวิระ มาจากสังกัดโรงเรียนนายเรืออากาศ วันนี้ก็ พวกผมมาในนามกระทรวงกลาโหมครับ ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติครับ อันนี้ก็เป็นบูธของพวกผมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 5 กลุ่มย่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีแต่ละอันกันครับ สำหรับอันแรกนี้นะครับ เป็นโดรนจากชมรมของนักเรียนนายเรืออากาศครับ ซึ่งโดรนตัวนี้ครับจุดประสงค์ของมันครับ คือเราใช้ในเพื่อการแข่ง แต่ว่าเราสามารถนำเทคโนโลยีเหล่านี้ครับไปต่อยอดได้ครับ ก็คืออย่างเช่นว่าในงานแข่งครับ เราจะใช้กลไกในการหย่อนของลงมาครับเพื่อที่จะทำคะแนนในการแข่งครับ แต่ว่าในเมื่อปี 2020 ครับ พวกทีมของพวกผมครับได้รับภารกิจมาจากผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ให้ส่งมอบเครื่องมือทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลภูมิพลไปโรงพยาบาลทุ่งศรีกันครับ ต่อไหมครับ ครับ ครับ แล้วการนำไปใช้ในอนาคตครับ ก็คืออย่างเช่นว่าตัวนี้ครับ เราได้เปลี่ยนตัว payload ของมันครับ จากที่ว่าเป็นกลไกในการหย่อนของครับ เป็นกล้อง3มิติหรือว่ากล้อง LiDAR ครับ ซึ่งตัวนี้สามารถนำไปทำแผนที่3มิติได้ครับ โดยที่ว่าเรามีหลักความคิดที่ว่าเราจะเป็นแบบ dual use ครับ กล่าวคือว่าเราจะสามารถใช้ได้ทั้งพลเรือนและการทหารครับ ไอ้แผนที่3มิตินี่ครับ ถามว่าพลเรือนสามารถนำไปใช้อะไรได้ เราสามารถนำไปใช้วัดปริมาณคาร์บอนเครดิตในแต่ละพื้นที่ได้ครับ โดยการใช้พื้นแผนที่3มิติครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นกล้องดิจิตอลธรรมดาครับ ระบบของเรานะครับ เป็นระบบที่ว่านักเรียนนะครับ ออกแบบแล้วพัฒนาขึ้นมาเองครับ แล้วเราได้ใส่ AI เข้าไปด้วย พอเราติดกล้องดิจิตอลด้านล่างตรงนี้นะครับ เราใช้ในการถ่ายภาพทางอากาศ เราสามารถให้ AI ช่วยในการ ตรวจจับ เป็นวัตถุหรือว่าบุคคลในภาพที่จากทางอากาศได้ครับ แล้วมันสามารถนำไปใช้อะไรได้ อย่างเช่น เราสามารถนำไปช่วยกู้ภัยคน คนที่หลงอยู่ในป่า เราสามารถบินโดรนขึ้นไปแล้วให้ โดรนถ่ายภาพตรวจจับคน เราก็จะรู้พิกัดว่าคนอยู่ตรงไหน หรือว่าใช้ในงานลาดตระเวนครับทางการทหาร ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก่อนหน้านี้ว่า ได้เคยมีการนำโดรนตัวนี้ไปใช้ในการเคลื่อนย้ายเครื่องมือทางการแพทย์ครับ ในอนาคตครับการนำไปใช้ของกองทัพอากาศก็คือจะสามารถนำไปใช้ขนย้ายอวัยวะ บริจาคที่ว่าต้องใช้ความเร็วในการเคลื่อนย้ายได้ครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนะครับ โรงเรียนนายเรืออากาศครับได้ สร้างบุคลากรที่มีความพร้อมในการต่อยอดเทคโนโลยีเหล่านี้ครับเพื่อใช้ในทั้งกองทัพและพลเรือน ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีความแข็งแกร่ง แล้วก็สามารถช่วยเหลือ พลเรือนได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวโทหญิงนวลพันธ์นวมเอมค่ะ
ค่ะ และดิฉันเรือโทหญิงธัญรักษ์ผูกพรมค่ะ จากกองทัพเรือ ซึ่งวันนี้เรามีโครงการระบบตรวจจับอากาศยานไร้คนขับ Anti UAV โดยมีสวพทรนะคะ หรือสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทหารกองทัพเรือ เป็นหน่วยเจ้าของโครงการ และมีนาวาเอกสามารถพวงประเสริฐเป็นนายทหารโครงการค่ะ
ค่ะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โครงการนี้เราเคยเอาไปใช้กับหน่วยสอรฟแล้วนะคะ ในการใช้งานของโครงการนี้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าไว้ตรวจจับโดรนนะคะที่เหมือนเป็นโดรนพาณิชย์ทั่วไปอะไรเงี้ยที่บินเข้ามาผ่านเข้ามาแบบทางหน้าน้ำของเรานะคะ โดยการทำงานนะคะก็จะมีตัวเนี้ยค่ะที่ลักษณะเป็นโดมเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นตัวจับสัญญาณความถี่ของอุปกรณ์ของโดรนนะคะ เมื่อตัวเนี้ยตรวจจับเจอโดรนแล้วอะค่ะ มันก็จะไปแสดงผลที่หน้าจอตัวเนี้ยค่ะ เรียกว่าระบบ C2 นะคะ ระบบ C2 เนี่ยค่ะ ก็จะแสดงให้เห็นว่าโดรนเนี่ยเป็นโดรนชนิดไหน เป็นโดรนที่จดทะเบียนไหม เป็นโดรนอะไรยังไงอะค่ะ ก็เหมือนกับว่าตรวจจับเจอปุ๊บ เราเหมือนถ้าตรวจจับเจอว่าเป็นโดรนของที่ไม่ได้เป็นหน่วยของเราเป็นเหมือนแบบโดรนศัตรูหรือโดรนหน่วยนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวเนี้ยค่ะ ซึ่งเรียกว่าโดรนกันนะคะ ก็จะปล่อยคลื่นความถี่ขึ้นไปรบกวนการบังคับสัญญาณของโดรนที่เราจะต้องการจะให้เขาเสียการควบคุมตกลงมาค่ะ ค่ะ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ
ค่ะ ส่วนประโยชน์นะคะ คือในโครงการตัวนี้เครื่องตรวจจับต่อต้านอากาศยานไร้คนขับเนี่ยค่ะได้นำไปใช้ในเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างเช่น ในงานพระราชพิธีต่างๆ ค่ะ รวมถึงการดูแลบุคคลสำคัญด้วย และยังมีงานประชุม APEC ปี 2022 ก็ได้ใช้โครงการตัวนี้ด้วยค่ะ
ค่ะโครงการนี้ค่ะ ก็ในอนาคตนะคะเราก็จะเข้าสู่สายการผลิตนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องมีการดำเนินการจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรก่อนนะคะ ซึ่งทางนี้ทางทลก็กำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการนี้อยู่ค่ะ เมื่อถ้าเราสามารถผลิตเองได้เนี่ยค่ะ ประโยชน์ก็คือว่าเมื่อก่อนเราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมคะ ตัวนี้เราจะผลิตเองในไทย เมื่อถ้าเกิดการชำรุดหรือเสียหายหรืออะไรเนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะซ่อมเองส่งซ่อมเอง โดยไม่ต้องรอการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
ค่ะ และผลิตโดยคนไทยประกอบประเทศไทยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับประชาชนนะคะ ที่มีความกังวลว่าถ้าบินโดรนเข้ามาแล้ว อาจจะมองเห็นสิ่งอุปกรณ์ของเรานี้แล้วตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เป็นการรักษาความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมพันโทจิรพลพินทองครับ มาจากศูนย์บริการสร้างอาวุธนะครับ วันนี้ผมมาจัดแสดงเรื่องงานวิจัยของ ปืนเล็กยาวขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยของคนไทยนะครับเรือต่างๆนะครับที่สามารถจัดหาในประเทศไทยนะครับลดการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นการพึ่งพาตนเองนะครับ ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เราได้ จัดทำแล้วก็ผลิตขายให้กับ กรมป่าไม้กรมอุทยานเป็นที่เรียบร้อยครับณปัจจุบันเนี่ยกรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยนำไปใช้งาน ปัจจุบันนี้เราผลิตนะครับ ในปีนี้วอลุ่มในการผลิตเราก็คือ 850 กระบอกนะครับ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการผลิตอาจจะมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็ นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็นำไปขายต่างประเทศนะครับ